สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้พามาดู เข้าเรื่องเลยแล้วกันวันนี้นะรวบรัดเพราะว่ามีพี่ๆหลายท่าน เริ่มส่งคำถามมาเยอะเนาะแยกยังไงระหว่างหงจ้วนสือกับเฟิ่นหงมี่คล้ายกันซะเหลือเกินเดี๋ยววันนี้พามาดูลักษณะทางกายภาพก่อนสำหรับคนที่จะซื้อต้นพันธุ์ก็ดูจากลักษณะใบ ได้ก่อนเบื้องต้นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพาลูกให้ดูด้วย อ่ะโอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร อ่ะเรามาดู ใบของหงจ้วนสือก่อนเลยแล้วกัน ต้องขอกลับกล้องนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวไปที่ต้นเฟิ่นหงมี่มีแก่พอดีเดี๋ยวเฉาะให้ดูเลยจริงช่วงนี้ไม่ค่อยอยากถ่ายในแปลงให้ดูเท่าไหร่นะเขาตัดอ้อยกันที่ฝุ่นเยอะที่เป็นเลย นะทางกายภาพก่อนใบหงจ้วนสือนะจะมีความแข็ง กระด้าง แหม มีเพียแป้งด้วยอินทรีย์ของแท้ต้องอย่างนี้นะครับ เขินเลยเปิดมาแล้วเพียแป้งอยู่ใต้ใบเลย เนี่ยเนาะก็ ปลูกแบบอินทรีย์อินดี้ด้วยน้ำ จะลดน้ำไม่มีเวลาจะลดเลย <laughs> หงจ้วนสือนะสังเกตง่ายๆเลยอันดับแรกคือความบิดผิวของใบ เห็นไหมมันจะมีความผิวแทบทุกใบเลยนะ เฟิร์นหงมี่เนี่ยบางใบก็ยังไม่ผิวนะแล้วก็ไม่ได้ผิวหยักขนาดนี้นะเราอยู่ที่ต้นหงจ้วนสือก่อนเดี๋ยวต้องเด็ดไปใบแล้วกัน ดูใบไหนดีชัดๆนะดูสังเกตจาก ทุกใบที่ต้นมันก็จะผิวสัก 90% นะ 80-90% จะมีความผิวหมดเลย จำภาพนี้ไว้ก่อนนะจำภาพหงจ้วนนี้ไว้ก่อนนะเนี่ยขนาดใบ แก่ๆก็ยังมีความผิวนะ อ่ะใบนี้แล้วกัน ถือว่าสมบูรณ์ ที่สุดแต่ก็แมลงเจาะอยู่ดี นะมันจะมีความพลิ้วของใบ โอเคต้องเด็ดใบนี้ไปแล้วกันอาจจะผิวน้อยที่สุดแต่ให้ดูเนี่ยเส้นขอบใบตรงนี้ฮะ มันจะมีความหยักๆเนี่ยถ้าดูแนวข้างเนี้ยมันจะหยักเงี้ย หยักเยอะ แล้วก็ ความแข็ง ไอเพียแป้งนี่ก็เนาะ <laughs> ดีแล้วครับจะได้เห็นว่าอินทรีย์ 100% นะ ถ้าสัมผัสด้วยมือมันจะมีความแข็งกระด้างกว่าเฟิร์นหงมี่เดี๋ยวเราตัดไปที่ต้นเฟิร์นหงมี่เลยแล้วกัน นะแป๊บหนึ่ง ระวังนะ <laughs> โยงงาง นี่นะ อันนี้เฟิร์นหงมี่ถ้าแยกดูชัดๆเนี่ยนะ ความบิดมันจะไม่เท่ากัน เฟิร์นหงมี่ถ้าดูข้างใบเห็นไหมมันจะไม่บิด อันนี้สังเกตง่ายๆเลยแล้วก็หลังใบตัวหงจ้วนสือเนี่ยมันจะแข็งกว่ามันจะดูชัดเจนกว่าเห็นไหม ตรงนี้ รอยใบตรงนี้ชัดเจนกว่า อันนี้คืออันดับแรกเลยถ้าเรายังไม่ได้ชิมผลหรือไม่ได้เห็นผลเนี่ยความแตกต่างระหว่างหงจ้วนสือกับเฟิร์นหงมี่เนี่ยให้ดูจากใบอันนี้ต้องเทียบสายพันธุ์ที่มันค่อนข้างใกล้เคียงกันก่อนนะ มีอยู่ครับมาต้นเนี้ย ไม่รู้สุกแดดปะเดี๋ยวต้องทำสาวใหม่ เยินจัด
นั่นที่พื้น อันนี้คุยอยู่หรืออัดคลิป
อัดคลิปแบบ เนี่ยเนาะอย่างที่เห็น ก็ความต่างเนี่ยแยกได้ชัดเจนจากขอบใบ
ไม่แกะ
หงจ้วนเนี่ยมันจะมีความผิวอย่างนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูผลกันแล้วมีคนชิมด้วย นะเดี๋ยวตามดูผลกันอีกทีอันนี้ใบนะคือใครจะซื้อจะหาให้พิจารณาจากตรงนี้ก่อนเลย หงจ้วน ใบจะเห็นไหมถ้าอย่างเฟิ่นหงมี่เนี่ยใบมันจะไม่บิด บิดก็บิดน้อยกว่าความผิวของใบมันจะน้อยกว่าอย่างที่ต้อมบอก เนี่ยนะเทียบกันให้เห็นชัดๆเดี๋ยวเรามาดูผลกันต่อ อ่ะ อันนี้ เดี๋ยวหาสุกๆก่อน มันไม่ค่อยแก่หรอกว่ะอ้วน วันนี้มีแขกรับเชิญอีกแล้วเนาะ อ่ะลูกนี้น่าจะพอได้ อันนี้เฟิ่นนะ อันนี้หงจ้วนหงจ้วนนี่ต้องผ่าไปแล้วจากคลิปที่แล้ว เดี๋ยวให้ดูตรงกลางก่อน นี่นะอันนี้หงจ้วนนะ นี่เนื้อตรงกลางนะถือไว้ก่อนอย่าเพิ่งกินนะ เดี๋ยวเรามาเฉาะอันนี้ ปึ๊บเรามาออก เราจะผ่าครึ่งเพื่อดูเม็ดด้านในเลย อันนี้อ่อนอยู่แต่อยากผ่าให้ดูว่าข้างในเป็นยังไง
โอ้โหนี่มันเคยมีอะไรแน่นี่
เราเทียบกัน ระวังหนาม นะ มาเอาอันนั้นมานะแทบจะ แยกกันยากเลยถือวันเถื่อนนี้ก่อน แต่ เรื่อง texture เห็นไหม คือหงจ้วนจะมีความหยาบกว่า เฟิ่นหงมี่แต่ต้องรอให้แก่กว่านี้นะอันนี้ต้องผ่าในกรณีที่มันอ่อนมันช่วงนี้มันยังไม่มีที่แก่จัดเต็มที่ ก็จะดูได้คร่าวๆนะผลก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันเพราะว่า ไซส์เฟิ่นหงมี่เนี่ยจะใหญ่กว่าหงจ้วนหน่อยแต่หงจ้วนเนี่ยพอได้อายุก็ใหญ่ค่อนข้างโอเคอยู่นะเดี๋ยวเรา ให้ตัวเล็กมันชิมกันก่อน เพราะต้อมชิมบ่อยแล้ววันนี้มีคนมาชิมเป็นเพื่อนนะ หน้ากล้องเลย ทางนู้นแล้วนะ เดี๋ยวเราให้ชิมเฟิ่นก่อน อันนี้ก่อน ปุ๊บ นี่อ่อนนะน่าจะประมาณ60-65% เป็นยังไง ปึ๊บ เป็นไง
มันหวาน
เองกินหงจ้วนหมดแล้วเดี๋ยวชิมลูกนี้ ยังอ่อนติดฝาดใช่ไหม
คือมัน
ส่วนหงมี่ยังมีความติดฝาดนะดูหงจ้วน นี่อีกพันหนึ่ง อันนี้หงจ้วนสือนะอ่อนเหมือนกัน ดูที่ฝาดไหม
หวานหวาน
ฝาดไหม
หวาน
เป็นไง
หวาน
อันนี้หวาน
ฝาดเลยฮะ หวานกว่าอันเมื่อกี้ไหม
ค่ะ
คนละเรื่องเลยนะ ความอ่อนเนี่ยใกล้เคียงกันแหละแต่เนื้อหวานแบบ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบไม่โกหกนะไม่ได้เตรียมนะ
พูดจริง
<laughs> อร่อยไหมไอ้ปะ
หวานกว่าอันนี้
คือหงจ้วนเนี่ย มันอ่อนถึงมันจะอ่อนแต่มันไม่ติดฝาด ขนาดอ่อนนะจริงๆมันจะแดงกว่านี้
ขอมา
<laughs> แย่งกันแล้วมันยังไม่สุกอ่ะอีก 4-5 วันอ่ะเดี๋ยวพี่เก็บไปฝาก <laughs> เนี่ยใบมันจะมีความต่างอย่างเห็นได้ชัด คือความผิว มืดไหม เนี่ยนะ ถ้าดูเทียบกันอย่างเงี้ยความผิวของหงจ้วนสือจะผิวกว่ามาก เนี่ยเนาะแล้วก็หลังใบ เห็นไหมหงจ้วนสือจะมีความแข็ง ของ ก้านใบเนี่ยมันจะมีความแข็งเด่นชัดแล้วเวลามือลูบเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรสากกว่ามันจะมีความกระด้างกว่า อันนี้ในส่วนของกายภาพเบื้องต้นนะถ้าเราซื้อพันธุ์มาแล้วเรายังไม่ได้ชิมผลนะส่วนเรื่องผลนะ ถ้าให้ฟันกันเลยระหว่างเฟิร์นหงมี่กับหงจ้วนสือเนี่ยหงจ้วนสือรสชาติเข้มข้นกว่าแล้วก็หงจ้วนสือแม้จะอ่อนก็ไม่ติดฝาดอันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยของหงจ้วนสือคือต่อให้อ่อนยังไงมันก็ไม่ฝาดคือลูกมันเลยที่แข็งแล้วเราเคี้ยวไม่ได้ไปแล้วอ่ะมันจะไม่มีความฝาดแล้วแต่ส่วนเฟิร์นหงมี่เนี่ย 60% ก็ยังฝาดอยู่นะเฟิร์นหงมี่ยังมีความฝาดอยู่เฟิร์นหงมี่ต้อง 80% ไปก็กำลังจะอร่อยส่วนเรื่องรสชาติเนี่ย หงจ้วนสือจะมีความอมเปรี้ยวมากกว่าเฟิร์นหงมี่เฟิร์นหงมี่เป็นหวานเย็นๆหวานเรียบร้อยมันจะไม่ค่อยมีความเปรี้ยวอะเนาะ ก็เห็นพี่ๆถามกันมาเยอะแยกไม่ออกเนาะเพราะสั่งมาก็เห็นแต่ใบเนาะต้อมก็เลยพามาดูใบก่อนเบื้องต้นลักษณะใบค่อนข้างแยกกันได้ชัดเจนระหว่างหงจ้วนสือกับ เฟิร์นหงมี่แล้วก็แตงโมก็ยิ่งไม่เหมือนกันเลยแตงโมยิ่งใบไม่บิดเลยแทบจะไม่บิดเลยเนาะที่ใกล้เคียงกับหงจ้วนสือที่สุดก็เป็นเฟิร์นหงมี่นะครับมีความบิดงอของใบเยอะแล้วก็หลังใบค่อนข้างลายค่อนข้างชัดเจนนะเนาะก็มาย้ำกันอีกทีเนาะสำหรับใครกำลังหาสายพันธุ์ฝรั่งหงจ้วนสืออยู่ที่ตอนนี้มาแรงมากๆเพราะว่าให้ผลดกมากติดผลไวเนี่ยต้นแค่นี้ต้มห่อ3เจ้าแล้วนะ เห็นไหมห่อจนต้นหักไปแล้ว คือแปลงนี้ไว้ทารุณกรรม ฝรั่งเลยทีเดียวบอกตรงๆเลยเอาไว้ทดลองไว้ผลตั้งแต่เดือนแรกที่ปลูกอะเอาไว้แบบ เขาเรียกอะไร ทรมานฝรั่งอะ <laughs> อยากรู้ก็ลองทดลองเนาะแต่ก็มีแปลงที่เรากำลังจะทำผลเป็นเรื่องเป็นราวอีกแปลงหนึ่งเนาะด้านหลังก็เดี๋ยวไถอ้อยเสร็จก็จะลงหงจ้วนสือ แดงอโยธยาที่เป็นแปลงใหญ่หน่อยเพื่อ ทำผลจริงจังแล้วอันนี้ยังเป็นแปลงทดลองอยู่แปลงที่ทำผลจริงจังตอนนี้ก็มีเฟิร์นหงมี่แตงโม หงเป้าสือแล้วก็เดี๋ยวรอตัดอ้อยเสร็จก็จะเป็นหงจ้วนสืออาจจะเป็นกิมจูแดงแต่เบอร์อะไรเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกที กำลัง discuss กันอยู่ระหว่างเบอร์3กับเบอร์5เนาะคือเบอร์5มีความครบรสครบเครื่อง มากกว่าเบอร์3เบอร์3สีสวยทำผลง่ายแต่ก็รสชาติก็จัดจ้านเหมือนกันแต่เบอร์5เนี่ยครบรสกว่าแต่เบอร์5มีข้อเสียนิดนึงคือลูกไหนเล็กก็เล็กเลยลูกไหนใหญ่ก็ใหญ่เป้งเลยเนาะ แล้วก็เบอร์2เนี่ยเป็นเบอร์ที่หวานที่สุดแต่ลูกค่อนข้างเล็ก ความลงตัวนะตอนนี้ต้อมยังให้เป็นเบอร์3ที่มีความลงตัวในการทำผลเชิงพาณิชย์อยู่แต่ก็รอ test เบอร์5อีกทีอันนี้บอกให้ฟังคร่าวๆเนาะว่าแปลงใหญ่ที่จะทำผลจริงๆจะเป็นอีกแปลงหนึ่งแปลงนี้ไว้ทารุณ ฝรั่ง เนี่ยเนาะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์เนาะเพราะว่าช่วงนี้สายพันธุ์ฝรั่งออกมาเยอะมากแล้วก็มีการหลอกขายพันธุ์ฝรั่งเยอะมากๆเนาะเอารูปมาไม่ตรงปกบ้างแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงเนาะ ไอเพจ Facebook ที่มันยิงมาแล้วบอกว่าแจกฟรี เสียแค่ค่าส่ง99บาทรับไปเลยกิมจูแดง4ต้นอะไรเงี้ยมาเป็นต้นเพาะเมล็ดแล้วก็เป็นกิมจูธรรมดาเยอะมากนะตอนนี้ต้องฝากไว้ด้วยเนาะ ก็ไม่ได้โจมตีใครแต่เอาข้อมูลตรงนี้มาบอกว่าพี่ๆหลายท่านสั่งแล้วผิดพันธุ์มาเยอะมากเนาะจนสุดท้ายมาเจอของต้อม ก็แบบว่าเนี่ยปลูกมาตั้งนานลูกก็ไม่มีทำไงดีคุณต้อมก็อย่างที่ว่าเนาะ คือ หาแหล่งที่เชื่อถือได้เนาะต้อมก็ไม่ได้บอกว่าของต้อมดีที่สุดนะแต่ต้อมพยายามทำให้ดีที่สุดเรารับประกันสายพันธุ์เรารับประกันขนส่งแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยนะที่ พยายามจะเสิร์ฟให้พี่ๆคือเรื่อง service สามารถสอบถามการปลูกการดูแลกับต้อมได้ตลอดเวลา แต่บางครั้งต้อมอาจจะตอบช้าไปบ้างก็ต้องขออภัยเนาะแต่พยายามตอบทุกคนอยู่แล้วพี่ๆที่ add ไลน์มาสั่งพันธุ์ไปจากเราหรือบางท่านไม่ได้สั่งพันธุ์ไปจากเรานะปลูกกิมจูเป็นร้อยต้นแล้วทำไงดีแมลงลงอะไรลงเนี่ยพี่ๆเขาก็ไลน์มาถามต้อมก็ตอบทุกคนต้อมถือว่าต้อมได้ส่งต่อความรู้เนาะมันเป็นการทบทวนความรู้ของต้อมด้วยแล้วก็ไม่รู้จะกักจะห่วงไว้ไปทำไมก็อันนี้เป็นวิธีของต้อมก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูก็พยายามจะบอกแล้วก็ทุกๆครั้งที่พี่ถามเข้ามาต้อมก็จะขอแค่3อย่าง ขอรูปถ่ายที่มีปัญหาสำหรับต้นพันธุ์หรือผลที่มีปัญหาเจาะจงชัดๆแล้วก็ถ่ายเต็มต้นอีกหนึ่งรูปแล้วก็ถ่ายสิ่งแวดล้อมในแปลงว่า ลักษณะแปลงเป็นยังไงมีความทึบความโป่งอะไรประมาณไหนเพื่อช่วย consult ในแบบของต้อมได้เนาะช่วยตอบคำถามได้ว่า ควรจะแก้ไขโรคนี้แบบไหนควรจะทำแปลงแบบไหนเพื่อลดโรคลดแมลงหรือลดปัญหาที่จะตามมาในการทำสวนฝรั่งอะเนาะตอบทุกคนไม่ซื้อที่ต้อมต้อมก็ตอบหมดเลยพี่บางท่านโทรมาคุยเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่เคยซื้อกับต้อมเลยนะไม่เคยว่าเลยถือว่าได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์เนาะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันไม่ได้ห่วงอยู่แล้วแล้วก็แต่ถ้าไม่มีเวลาตอบช้าไปเนี่ยต้องขออภัยจริงๆเพราะว่า ส่วนใหญ่ต้องลงแปลงคนเดียวเนาะต้อมก็ทำทุกอย่างแบบว่าคือ บ้าฝรั่งก็อยู่กับฝรั่งทั้งวันนะช่วงเย็นๆแดดร่มลมตกอย่างเงี้ยก็จะมาถ่ายคลิปแล้วก็มาสำรวจแปลงแล้วก็บางทีก็ฉีดปุ๋ยฉีดยาฉีดอะไรอยู่บ้างเนี่ยก็อาจจะ ฉีดยาไม่ใช่ยาเคมีนะน้ำหมักอะไรพวกนี้บอกไปก่อนที่นี่ไม่ได้ใช้สารเคมีอยู่แล้วดูจากสภาพต้นก็ได้อย่างโทรมเนี่ยเพราะว่ารีดนาทาเลนเขาสุดๆไปเลย <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับพี่ๆที่เลือกหาฝรั่งสายพันธุ์ใหม่ๆที่เข้ามาในตลาดเราเป็นจำนวนมากนะช่วงนี้มีเป็นร้อยสายพันธุ์เลยก็เลือกซื้อเลือกหาก็หาจากแหล่งที่มาที่เชื่อถือได้เนาะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจกันด้วยเนาะคอมเมนต์มาก็ได้คอมเมนต์ก็อาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างก็ขออภัยนะไม่มีเวลาจริงๆ ก็ยังไงก็ฝากพี่ๆด้วยเนาะก็จะอยู่กับพี่ๆอยู่กับฝรั่งไปอีกนานแสนนานเพราะว่ายังมีอะไรให้เล่นให้ทำอีกเยอะเลยโอเควันนี้ไปแล้วเริ่มมืดแล้วไปก่อนครับสวัสดีครับผม